กาสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องหมอมา newton แล้ววันนี้เราจะมารีวิวปืนฉีดน้ำของพี่ไปกัน
ไม่ใช่ ที่มันเหมือน
ของ คล้ายๆแหละ
มันเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าทุกคนนี่
ใช่
เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
มากราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องหมอมา newton แล้ววันนี้
แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว นี่ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าทุกคนที่เหมือนของใครที่หนูเคยเห็นอะ
พี่ไป
เหมือนที่พี่ไปเคยเล่นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมา
แต่ของพี่ไปมันจะเรียบแล้วตรงนี้มันจะเป็นที่ถือ
อืมโอเคมันมันอาจจะคล้ายๆกันเนาะ
แต่ของพี่พี่ไปอ่ะกดตรงนี้แล้วมันจะดูดน้ำเองเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของเราต้องใส่ตรงนี้
อ๋อของเรามันต้องเติม โอเค
เราต้องเติม
อ่ะน้องลองยิงให้เพื่อนๆดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อน้ำไม่ออกอย่างนั้น
น้ำไม่ออกนะมาแล้ว ทุกคน
แต่แต่ เห็นไหมเห็นไหมบอกวันนี้
นะเห็นเห็นในกล้องก็เห็น แรงนะนี่แล้วเวลาฉีดก็จะมีไฟเนี่ยน้องก็ลองฉีด เนี่ยดูเอาไม้ยืมไปเล่นสงกรานต์หน่อยนะ
โอ้ เอากระบอกใหญ่เลย วางอ่ะ
ไม้ยืมไปยิงหนุ่มๆหน่อย
หนูเอาเอาสองกระบอกเลยเอาเอาไว้ที่เลย
อ่ะรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้เพื่อนๆดู
แต่ตัวปืนเขาจะให้มาสามอันนั้นนี้ ไว้
อ่ะก็
ไว้เติมหมด
หมายถึงอะไรกระบอกน้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วซูมใกล้ๆนะทุกคนอ่ะยิงครับยิง ก็แรงนะแรงระดับหนึ่ง ทำไมไม่ออกแล้วตั้น นี่ดู ยังไปถึงตรงนู้นเลยให้เพื่อนเป็นละอองน้ำ ยิงจนน้ำหมดเลยเหรอไหนลองรดน้ำต้นไม้ช่วยหมาหน่อยสิ ให้น้องรดน้ำต้นไม้อะ สั่งปืนเพื่อมารดน้ำต้นไม้ทุกคน ไม่ออกเพราะว่าปลายมันไม่โดนน้ำลูก เออปลายกระบอกไม่โดนน้ำ
พูดดูสิ มันไม่โดนนะ
ยืมไปไหนแล้วกันเนาะไม่ได้สงกรานต์
เราเอามาสามกระบอก ไม่ว่า
น้ำหมดยังครับ
ไม่เอา
ใกล้แล้วกันน้ำหมดแล้ว ถ้าใครอยากซื้อก็ไปดูพวกใน Shopee แล้วก็ TikTok ได้นะช่วงนี้เขาคนขายเยอะมาก ราคาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ทุกคน
แล้ว แล้วบอก
นี่อ่ะหมดแล้วทำไงต่อมันมีกระบอกเปลี่ยนนี่ทุกคนเขาให้มาสามกระบอก หมดกระบอกที่หนึ่งแล้ว ต่อไปจะเป็นกระบอกที่สอง
อันนี้อันนี้น้ำไม่อันนี้น้ำไม่
อ่ะเหมือนกันไหม เต็มเกิน
อันนี้ไม่ไม่เต็มนี่เต็มกว่า
โอเค โอเค ลองเปลี่ยนอาวุธ อึบ ยิงต่อได้สบายสบายเขย่าเขย่าอืมอืม แรงนะเนี่ย ถ้าน้ำเต็มยิ่งแรงเนี่ยรดน้ำต้นไม้ได้ตั้นน้ำเต็มอยู่ไปนี่รดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้ มันไม่ค่อยได้กินน้ำโอเคยิงเลย ยิงต้นไม้โอเค
ทุกคนน้องแม่นนะ โดนที่สอง
การรดต้นไม้แบบใหม่ อ่ะยิงใบใหญ่ ยิงต้นไม้ เก่งมากเลยรดน้ำต้นไม้ให้หมามาด้วย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮ้ยระวังโดนปลั๊กลูกโดนปลั๊ก โดนปลั๊กตั้นไม่ได้เลิกครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย